สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับพี่น้องชาวราศีเมษนะคะ ขึ้นเดือนสิงหาคมอีกแล้วนะคะ พี่น้องนะ พี่น้องชาวราศีเมษคิดว่าน่าจะตั้งดีขึ้นนะ ไม่เหนื่อยมากนักแล้วใช่ไหมคะ คลี่คลายขึ้นนะคะ และก็ในเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ ในเที่ยวนี้คลิปนี้ป้าหมอจะวางไพ่ใหม่นะคะ แค่ห้าตำแหน่งนะคะ แล้วก็เจาะในรายสัปดาห์ไปนะ ว่าพี่น้องชาวราศีเมษนั้นเนี่ยในสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่นั้นเนี่ย ควรที่จะระวังระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีไพ่สรุปรวมอีกหนึ่งใบ เพราะฉะนั้น ในเที่ยวนี้คลิปนี้นะคะ ลองดูเนาะเผื่อจะได้เจาะเจาะให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันประจำเดือนอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีการวางแผนนะในเดือนสิงหาคมว่า เอ๊ะเราจะต้องวางแผนในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องอื่นๆนั้นเป็นแบบไหนตามที่ไพ่เขาชี้แนวทางนะคะ พี่น้องชาวราศีเมษขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะจำนวนห้าใบเนาะโอเคค่ะพี่น้องค่ะมาดูกันค่ะ อืม จับจำนวนสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ สัปดาห์ที่สองเนาะ สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่นะคะ แล้วก็ สรุปนะคะว่า จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษในเดือนสิงหาคมสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ พี่น้องนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องเมษท่านใดท่านหนึ่ง อันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมค่ะ อ่ะ เรามาทำนายกันค่ะ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนั้น พี่น้องชาวราศีเมษควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นแบบไหน สัปดาห์ที่หนึ่งดีค่ะ อืม สัปดาห์ที่หนึ่งพี่น้องชาวราศีเมษนั้นเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากบริวารในครอบครัวนะคะ และพี่น้องชาวเมษนั้นยังมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำงานทำกิจการนะคะ ร่วมกับครอบครัวนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะทำร่วมกับครอบครัวนั้นถือว่าดีมากๆเลย ส่วนบริวารของพี่น้องชาวเมษทั้งทุกผู้ทุกนาม นะคะ ไม่ว่าใครเนาะโดยเฉพาะคนรักคนในครอบครัวนั้นให้ความช่วยเหลือนะคะ พี่น้องชาวราศีเมษเป็นอย่างดีค่ะ ในเในเดือนสิงหาคมสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นผ่านนะสัปดาห์ที่หนึ่งนั้นเนี่ยพี่น้องชาวเมษดีค่ะสัปดาห์ที่สองเป็นอย่างแบบไหนสัปดาห์ที่สองให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะพี่น้องเนาะตรวจหน่อยค่ะ หรือหมอนัดเนี่ยก็ต้องไปให้ตรงตามนัดนะคะพี่น้องสัปดาห์ที่สองพี่น้องชาวราศีเมษท่านใดท่านหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาล <laughs> คิดถึงคุณหมอหน้านะคะไปตรวจสุขภาพนะคะไปตามหมอนัดนะอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะแต่อย่างหลังนั้นเนี่ยใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ให้ระมัดระวังนะคะ กำเริบหนักๆถึงเข้าโรงพยาบาลนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะแต่ใบนี้นั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องได้โรคเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้เกี่ยวกับกระเพาะอาหารอักเสบอย่างนี้กรดไหลย้อนได้ภูมิแพ้ได้นะคะอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ในลักษณะของ เรื่องหอบอ่าเรื่องหอบเรื่องหืดเรื่องอะไรเนี่ยนะระบบหายใจนะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่สองให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ อ่าสัปดาห์ที่สามว่าไงคะ สัปดาห์ที่สามนี่เห็นไหมสัปดาห์ที่สามระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะสำหรับสองใบนะสัปดาห์ที่สองที่สามนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าพี่น้องชาวเมษนะจะได้ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของญาติสนิทมิตรสหายนะคะเขาอาจจะเคราะห์ร้ายนะคะเขาอาจจะเอาโดนอุบัติเหตุหรืออย่างไรนี่อันนี้อันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องมันอาจจะไม่เกิดแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นในส่วนของเราต้องระวังตัวเราส่วนของบุคคลท่านอื่นนั้นเราไประวังแทนเขาไม่ได้นะคะพี่น้องนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของว่า ถ้าสมมุติพี่น้องชาวเมษคิดการในเดือนสิงหาคมเนาะ เรื่องของว่าลงทุนลงหุ้นอืมขยายกิจการนะป้าหมออยากจะให้เลื่อนเนาะเพราะว่าเจอไพ่เดเรสกับสิบดาบนั้นไม่โอเคค่ะเราจะผิดหวังเราจะล้มเหลวเราจะเสียหายนะคะมากกว่าผลดีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเมษคะสองสัปดาห์ให้ระมัดระวังเลยสัปดาห์ที่หนึ่งโอเคสัปดาห์ที่สองไม่โอเคร่วมทุนร่วมหุ้นหยุดไว้ก่อนนะคะเรื่องสุขภาพต้องระวังนะคะส่วนเรื่องของบริวารคนใกล้ชิดที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็จะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะค่ะและสัปดาห์ที่สี่เป็นแบบไหน ในสัปดาห์ที่สี่นั้นบอกว่า อืมยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องชาวราศีเมษนะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่ยังคงดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ก็คือหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริวารนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจการการงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเงินนะคะพี่น้องชาวเมษนะคะยังควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นในสิ้นเดือนก็ถือว่า ปิดนะคะปิดจ็อบได้เลย <laughs> ก็คือไม่น่าที่จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรแถมยังมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องชาวเมษเนาะป้าหมอทำนายไปนิดนึงนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะถ้าสมมุติขึ้นเดทนะคะถ้าขึ้นเอ่อสิบ สิบดาบนะคะแล้วก็ขึ้นราชินีนะ อ่าถ้าขึ้นราชินีแบบนี้ความหมายก็คือก่อนอันนี้ถ้าสมมติพี่น้องชาวเมษเนาะแต่งงานนะคะและยังไม่มีบุตรนะและ เกิดว่า อ่าในไม่มีบุตรและรออยู่ก็เดือนสิงหามีโอกาสที่เด็กจะมาเกิดนะคะและก็บอกว่าใครที่ท้องอยู่นะคะณขณะนี้ อาอาจจะคลอดธรรมชาติเนี่ยไม่ได้นะคะอาจจะต้องผ่าคลอดนะประมาณนี้เพราะว่าขึ้นเนตกับขึ้นสิบดาบก็คือในลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องชาวเมษเนาะค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นยังคงที่คิดว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีอยู่สำหรับพี่น้องชาวเมษนะคะ และมาดูว่า สรุปอีกทีหนึ่งนะชาวเมษเนาะสรุปนะคะสรุปพี่น้องชาวเมษนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะ สรุปก็คือเทมเรนก็หมายความว่า ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องนะ การเงินนั้นเนี่ยยังคงเป็นเงินหมุนอยู่เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเราคาดการณ์ว่าเราจะได้เงินมาและจะต้องเก็บหอมรอมริบนั้นเนี่ยมีท่าทีว่าการเงินมันจะรั่วไหลเพราะฉะนั้นให้เราบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันสำหรับพี่น้องชาวเมษในเดือนสิงหาคมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหรือไม่ก็ย้ายในที่อยู่อาศัยนะคะแต่ไม่ไปไม่ไกลจากที่เดิม และก็บางท่านก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะคะดีกว่าเดิมนั่นเองในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีเมษป้าหมอคิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะแต่ก็อย่าประมาทนะคะพี่น้องนะทุกเรื่องนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามนะคะไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะโดยเฉพาะอันที่หนึ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องนะคือเรื่องของสุขภาพ อันที่สองนะคะก็คือเรื่องของการเงินนะเรื่องการเงินและเรื่องสุขภาพและเรื่องการเงินพี่น้องชาวเมษจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะ ให้พี่น้องชาวเมษเนาะกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ